สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า ทุกคนเลยนะครับ วันนี้นะครับมาพบกับมาสเตอร์ชัยพรอีกเช่นเคยนะครับ กับรายวิชาวิทยาศาสตร์ครับ วันนี้นะครับจะพานักเรียนทุกคนนะครับไปสู่ในส่วนของเรื่องระบบนิเวศนะครับ จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เดี๋ยวมาสเตอร์นะครับขอทบทวนในเมื่อสัปดาห์ที่แล้วก่อนนะครับ ว่าเรื่องที่เราเรียนไปนักเรียนยังจำได้ไหมโอเคนะครับสิ่งมีชีวิตนะครับมีการปรับตัวเพื่อที่จะให้เข้ากับสภาพแวดล้อมได้ดี เพื่อการอยู่รอดนะครับ ที่นักเรียนตอบมาถูกต้องเลยนะครับ เพื่อหลบซ่อนศัตรูนะครับ เพื่อหาอาหารเพื่อให้มันเหมาะสมกับแหล่งที่อยู่นั้นๆนะครับ ยกตัวอย่างเช่นหมีขาวหรือหมีขั้วโลกนะครับ ขนมันจะมีลักษณะหนาหน่อยนะครับ เพื่อป้องกันความหนาวเย็นนะครับ อุ้งเท้าหนาเพื่อป้องกันความหนาวเย็น ไขมันหนานะครับ ก็เพื่อป้องกันความหนาวเย็นนั่นเอง มาดูในส่วนของอูฐบ้างครับ นักเรียนตอบมาหลายคนนะครับ อูฐเนี่ยเป็นสัตว์ในส่วนของทะเลทรายนะครับ ขนตาเนี่ยจะยาวเพื่อป้องกันทรายมันเข้าตานะครับ และขนก็จะสั้นเกรียนนะครับ เพื่อที่จะระบายความร้อนได้ดีนั่นเองนะครับ ขายาวสูงกีบเท้าแบนนะครับ เพื่อให้เดินในทรายได้ดีนะครับหนอกนะครับ ตรงที่หลังมันจะนูนๆหน่อย เขาเรียกว่าหนอกนะครับ มันจะสะสมไขมันเพื่อเป็นพลังงาน เพราะว่ามันจะใช้พลังงานมากนะครับ ในในการเดินเดินเท้าในการเดินทางของมันนะครับ ตั๊กแตนใบไม้นะครับ ลำตัวนะครับ จะเป็นสีเขียวเหมือนใบไม้นะครับ เพื่อป้องกันนักล่า ปลานะครับ จะมีลำตัวที่เรียวยาวนะครับ แบนเพื่อให้เคลื่อนที่ในน้ำได้ดีนั่นเองนะครับ ส่วนกบนะครับ ก็จะมีการปรับตัวนะครับ เมื่อถึงฤดูแล้งนะครับ หรือฤดูหนาวนะครับ กบก็จะมีการจำศีล การจำศีลของมันก็คือการที่แบบว่ามันจะอยู่นิ่งๆ ไม่รับประทานอาหารอะไรเลยนะครับ เพื่อใช้พลังงานให้น้อยที่สุดนะครับ เพื่อความอยู่รอดในช่วงที่อาหารนั้นขาดแคลนนั่นเองครับ นกบางชนิดนะครับ ก็มีการอพยพนะครับหนีความหนาวเย็นจากพื้นที่หนึ่งมายังอีกพื้นที่หนึ่งนะครับ เพื่อที่จะให้ตัวเองนั้นดำรงชีวิตอยู่ได้นะครับ ส่วนพืชนะครับ เช่นตะบองเพชร หลายคนก็ตอบมานะครับ ถือว่าดีมากเลยนะครับ ตะบองเพชรนะครับ จะเปลี่ยนใบเป็นหนามเพื่อลดการคายน้ำนะครับ ลำต้นก็จะอวบหน่อยนะครับ เพื่อกักเก็บน้ำนะครับ มันอยู่ในทะเลทรายเนาะ น้ำมันก็จะหายากนิดนึง มันก็ต้องปรับตัวตามแหล่งที่อยู่นั้นๆนะครับ ส่วนบัวนะครับ ลำต้นจะโพงอากาศนะครับ เบาแล้วก็ลอยน้ำได้ดีนั่นเองครับ โอเคนะครับ ซึ่งก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการทบทวน เดี๋ยวเรามาขึ้นในส่วนของระบบนิเวศกันนะครับ ระบบนิเวศคืออะไร วันนี้เราจะมาหาหาข้อมูลกันนะครับ ระบบนิเวศนะครับ ก็คือความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิตนะครับ กับแหล่งที่อยู่นั้นๆนะครับ กับสิ่งแวดล้อมนั้นๆนั้นๆนะครับ มันสัมพันธ์กับสิ่งใดบ้างนะครับ เรามาดูในภาพนะครับ ในภาพ ในส่วนของ ภาพนี้นะครับก็จะมีต้นไม้เป็นสิ่งมีชีวิตแน่นอนนะครับมีมีสัตว์นะครับมีกุ้งหอยปูปลานะครับและก็มีสิ่งไม่มีชีวิตด้วยนักเรียนคิดว่ามีอะไรบ้างครับสิ่งไม่มีชีวิต แน่นอนครับมีดวงอาทิตย์นะครับมีหินมีดินนะครับมีน้ำพวกนี้เป็นสิ่งไม่มีชีวิตมันอยู่ในสภาพแวดล้อมเดียวกันนะครับมีความสัมพันธ์กันเช่นนะครับ พืชนะครับใช้น้ำนะครับในการ ในการเจริญเติบโตนะครับใช้แสงแดดในการเจริญเติบโตเติบโตนะครับส่วนสัตว์นะครับก็หาอาหารจากแหล่งน้ำหรือกินพืชพวกนี้นะครับเป็นอาหารดังนั้นสรุปนะครับระบบนิเวศมันก็คือความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิตนะครับกับแหล่งที่อยู่นะครับโดยมีความสัมพันธ์กับสิ่งแวดล้อมนั้นๆนะครับโอเคนะครับนี่คือความหมายของระบบนิเวศนะครับตามหน้าจอเลยโอเคไปต่อครับ องค์ประกอบของระบบนิเวศนะครับเราแบ่งได้เป็นสององค์ประกอบใหญ่ๆเลยนะครับก็คือองค์ประกอบของสิ่งมีชีวิตและก็องค์ประกอบของสิ่งมีชีวิตนะครับเดี๋ยวมาสเตอร์ขอดูในส่วนขององค์ประกอบที่ไม่มีชีวิตก่อนนะครับองค์ประกอบที่ไม่มีชีวิตก็ได้แก่อนินทรีย์สารนะครับคำว่า อินทรีย์เนี่ยคือสิ่งมีชีวิตเติมคำว่าอะลงไปแปลว่าสิ่งไม่มีชีวิตนะครับอนินทรีย์สารนะครับก็ได้แก่ก๊าซต่างๆที่อยู่ในอากาศนะครับ พวกอินทรีย์สาร ในส่วนของพวก ซากพืชซากสัตว์ที่มันตายไปแล้วประมาณนี้นะครับแล้วก็พวกสภาพแวดล้อมต่างๆก็ได้แก่พวกน้ำพวกหินลมพวกนี้นะครับเป็นต้นคือองค์ประกอบของสิ่งไม่มีชีวิตนะครับซึ่ง มาสเตอร์จะโฟกัสไปที่ในส่วนขององค์ประกอบของสิ่งมีชีวิตนะครับซึ่งมันมันสำคัญนะครับสำหรับบทเรียนตรงนี้นะครับมันเชื่อมโยงกันซึ่งองค์ประกอบของสิ่งมีชีวิตนั้นนะครับก็ได้แก่พืชและสัตว์ถูกแบ่งออกเป็นพืชและสัตว์เนาะ ถ้าพืชเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของต้นไม้อะไรต่างๆเดี๋ยวเราไปลงรายละเอียดกันเดี๋ยวให้ดูภาพรวมกันก่อนนะครับองค์ประกอบสิ่งมีชีวิตนะครับก็ได้แก่พืชและสัตว์นะครับมันยังถูกแบ่งย่อยออกเป็นอีกได้อีกนะครับก็คือ ผู้ผลิตผู้บริโภคและก็ผู้ย่อยสลายครับวันนี้เดี๋ยวเราจะไปเรียนรู้กันว่าไอ้เจ้าองค์ประกอบสิ่งที่มีชีวิตนั้นนะครับที่มันถูกแบ่งออกเป็นผู้ผลิตผู้บริโภคผู้ย่อยสลายนั้นผู้ผลิตคืออะไรผู้บริโภคคืออะไรผู้ย่อยสลายคืออะไรเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ โอเคมาสเตอร์ขอเริ่มที่ผู้ผลิตก่อนนะครับซึ่งผู้ผลิตนี้นะครับส่วนใหญ่นะครับจะเป็นสีเขียวอ่าให้แบบนึกถึงสีเขียวขึ้นมาทันทีเลยถ้านึกถึงถึงสีเขียวแล้วในสิ่งมีชีวิตนั้นก็คือพวกพืชนั่นเองต้นไม้พวกนี้เป็นผู้ผลิตนะครับอ่านอกจากนั้นยังมีอะไรอีกบ้างสาหร่ายโอเค แล้วก็มีแบคทีเรียบางชนิดความหมายของผู้ผลิตมันก็คือผู้ที่สร้างอาหารได้เองนะครับไม่ต้องไปล่าใครนะครับ มันสร้างอาหารได้เองแล้วสร้างอาหารได้อย่างไรนะครับมันสร้างอาหารโดยการใช้แสงแดดนะครับในการ สร้างอาหารโดยกระบวนการนั้นเราจะเรียกว่ากระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงหรือโฟโตซินเทซิสนะครับสรุปง่ายๆนะครับผู้ผลิตคือนะครับกลุ่มสิ่งมีชีวิตที่สร้างอาหารได้เองนะครับส่วนใหญ่นะครับส่วนใหญ่จะเป็นพืชนะครับส่วนใหญ่จะเป็นพืชในภาพนี้นะครับภาพแรกเป็นต้นไม้ก็เป็นพืชแน่นอนสาหร่ายนะครับสาหร่ายแล้วก็ไซยาโนแบคทีเรียแบคทีเรียบางชนิดก็สามารถเป็นผู้ผลิตได้นะครับ สามารถสังเคราะห์ด้วยแสงได้นั่นเองนะครับโอเคเดี๋ยวขอ นำนักเรียนทุกคนนะครับไปรู้จักคำว่าการสังเคราะห์ด้วยแสงก่อนพืชใช้ สร้างอาหารโดยการสังเคราะห์ด้วยแสงนะครับกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงนี้นะครับโฟโตซินเทซิสนี้นะครับมันเป็นกระบวนการที่พืชใช้ในการสร้างอาหารนะครับพืชไม่สามารถทำกับข้าวเองได้ไปซื้อกับข้าวที่ตลาดเหมือนเหมือนคนเราได้ดังนั้นนะครับพืชต้องอ่ามันอยู่กับที่ใช่ไหมมันก็ต้องสร้างอาหารจากแสงแดดนะครับโดยวัตถุดิบที่มันใช้นะครับก็ได้แก่น้ำและก็คาร์บอนไดออกไซด์ก็คือสิ่งที่เราหายใจออกมาทุกวันนี้นะครับนั่นคือแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์นะครับพืชใช้แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์กับน้ำเป็นวัตถุดิบในการสร้างอาหารโดยมีนะครับแสงและคลอโรฟิลล์นะครับเป็นเป็นเครื่องปรุงเป็นตัวเร่งปฏิกิริยานะครับซึ่ง ผลผลิตที่ได้นะครับหรือผลิตภัณฑ์ที่ได้ก็ได้แก่น้ำน้ำตาลแล้วก็ ออกซิเจนนะครับรงควัตถุสีเขียวนะครับก็คือคลอโรฟิลล์นะครับคลอโรฟิลล์เช่นในใบไม้จะเห็นว่าสีเขียวแสดงว่ามันมีรงควัตถุที่ชื่อว่าคลอโรฟิลล์เป็นส่วนประกอบนะครับพืชนะครับสร้างอาหารได้น้ำน้ำตาลและก็แก๊สออกซิเจนนะครับเวลาเราไปอยู่ใต้ต้นไม้ตอนกลางวันนะครับเราจะรู้สึกว่าสดชื่นใช่ไหมครับนั่นแหละครับเราได้รับออกซิเจนแบบในปริมาณที่แบบเพิ่มขึ้นนะครับกว่าที่ที่แบบเราอยู่ในตึกในบ้านนะครับ ซึ่งพืชนะครับพอสร้างอาหารได้เป็นน้ำตาลมันก็จะเปลี่ยนเป็นแป้งทันทีเดี๋ยวในส่วนนี้นะครับเดี๋ยวเราจะได้ไปเรียนลงลึกอีกนะครับในส่วนของเอ่อเรื่องของการสร้างอาหารของพืชนะครับอีกบทหนึ่งนะครับโอเคได้รู้จักเกี่ยวกับการสังเคราะห์ด้วยแสงคร่าวๆนะครับก็สรุปอีกครั้งว่ากระบวนการสร้างอาหารของพืชนั้นนะครับเรียกว่ากระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงโดยภาษาอังกฤษใช้คำว่า photosynthesis ครับ โอเคต่อไปนะครับเป็นผู้บริโภคนะครับผู้บริโภคก็คือผู้ที่กินสิ่งมีชีวิตอื่นเป็นอาหารนะครับได้แก่นกนะครับอันนี้ก็กินกินพวกหนอนพวก พืชพืชก็เป็นสิ่งมีชีวิตแสดงว่านกเป็นผู้บริโภคนะครับเสือนะครับอันนี้เห็นชัดเจนเลยครับมันล่ากวางนะครับล่าม้าลายนะครับเป็นอาหารบริโภคสัตว์อื่นเป็นอาหารนะครับรวมถึงมนุษย์เรานะครับก็บริโภคสัตว์อื่นเป็นอาหารจัดอยู่ในกลุ่มของผู้บริโภคนะครับสรุปได้ว่า ผู้บริโภคคือพวกที่สร้างอาหารไม่ได้นะครับ ต้องบริโภคสัตว์อื่นเป็นอาหารนั่นเองครับ ตรงนี้สำคัญนะครับ เราจะแบ่งผู้บริโภคออกเป็นสี่กลุ่มนะครับ ย้ำเราจะแบ่งผู้บริโภคออกเป็นอยู่สี่กลุ่ม ไปดูครับว่ามีกลุ่มไหนบ้าง กลุ่มแรกนะครับ ผู้บริโภคพืชเป็นอาหาร ภาษาอังกฤษใช้คำว่า herbivore ครับ โอเค ก็คือสัตว์กินพืชนั่นเอง ได้แก่พวกช้าง ตั๊กแตน แพะ พวกม้า พวกวัว พวกควายเป็นอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ ซึ่งช้างม้าวัวควายเนี่ยเป็นสัตว์ที่บริโภคพืชเป็นอาหารก็จัด อยู่ในกลุ่มพวก herbivore นะครับ โอเค สิ่งมีชีวิตกินพืชเป็นอาหารจัดเป็นผู้บริโภคลำดับที่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเรียนกันว่าผู้บริโภคลำดับหนึ่งลำดับสองมันคืออะไรนะครับ โอเค ไปต่อนะครับสองนะครับ ผู้บริโภคถูกแบ่งย่อยออกเป็นผู้บริโภคสัตว์เป็นอาหาร ภาษาอังกฤษใช้คำว่า carnivore นะครับ ได้แก่อะไรบ้างนะครับ ได้แก่สิงโต จระเข้ งู เสือ พวกนี้นะครับ สัตว์กินกินเนื้อเป็นอาหารนั่นเอง ถ้าจะพูดแบบให้เข้าใจง่ายๆนะครับ โอเค สัตว์กินสัตว์เป็นอาหาร สัตว์กินเนื้อเป็นอาหาร ภาษาอังกฤษใช้คำว่า carnivore นะครับ โอเค ไปต่อนะครับสามนะครับ ผู้บริโภคทั้งพืชและสัตว์เป็นอาหาร ภาษาอังกฤษใช้คำว่า omnivore นะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับ กินได้ทั้งสองอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นพืชและสัตว์ ลองนึกดูครับว่ามีสัตว์ชนิดไหนบ้าง อ่า ได้แก่ไก่ เป็ด หรือมนุษย์เราอย่างนี้นะครับ ก็คือบริโภคทั้งสองอย่างเลย ทั้งพืชและสัตว์นะครับ สรุป กินทุกอย่างนั่นเองนะครับ ผู้บริโภคในกลุ่มนี้นะครับ อย่าลืมภาษาอังกฤษนะครับ ใช้คำว่า omnivore นะครับ omnivore โอเค ไปต่อที่ประเภทสุดท้ายในส่วนของกลุ่มผู้บริโภคนะครับ ก็คือผู้บริโภคซากพืชซากสัตว์นะครับ ภาษาอังกฤษใช้คำว่า scavenger นะครับ พวกนี้นะครับจะไม่ล่าสัตว์นะครับ โดยนะครับจะกินซากพืชซากสัตว์ที่ตายแล้วนะครับ ได้แก่อะไรบ้าง มาดูครับ อันแรกก็คือ แร้งนะครับ นกแร้งนะครับ จะ กิน ซากพืชซากสัตว์ที่ตายแล้วนะครับ เช่นสิงโตมันล่าไว้มันกินไม่หมด กินอิ่มแล้วมันก็หนีไป ซากพืชซากสัตว์นั้นก็ถูกทิ้งไว้นะครับ แร้งมันก็จะมาบินวนบินวนแล้วก็มากินเศษซากที่เหลือนะครับ ไส้เดือนนะครับ ไส้เดือนก็บริโภคซากพืชซากสัตว์นะครับ รวมถึงปลวกด้วยนะครับ ปลวกกินอะไรครับ กินไม้นะ โอเค สรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับ ผู้บริโภคซากพืชซากสัตว์นะครับ ภาษาอังกฤษใช้คำว่า scavenger นะครับ ก็คือสิ่งมีชีวิตที่กินซากพืชซากสัตว์นะครับ ที่เน่าเปื่อยผุพังเป็นอาหารนั่นเองครับ โอเคนะครับ ไปต่อนะครับ ในส่วนของผู้ย่อยสลายอินทรีย์สารนะครับ ภาษาอังกฤษใช้คำว่า decomposer นะครับ decomposer นี้ก็คือผู้ย่อยอินทรีย์สารนะครับ ได้แก่อะไรบ้าง ได้แก่พวกเห็ดนะครับ พวกเชื้อรา พวกจุลินทรีย์ต่างๆนะครับ พวกนี้นะครับ มันจะย่อยนะครับ พวก ซากพืชซากสัตว์นะครับเพื่อที่โดยใช้เอนไซม์นะครับในตัวมันเองเนี่ยมันจะมีเอนไซม์เอนไซม์คือน้ำย่อยนะครับมันจะปล่อยออกมาแล้วมันก็จะย่อยพวกเช่นซากขนมปังที่มันเน่านะครับถ้าไม่มีกลุ่มพวกนี้นะครับขนมปังนะครับมันก็จะคงสภาพไม่มีไม่มีการเน่าบูดไม่มีการย่อยสลายนะครับ จากนั้นนะครับกลุ่มสิ่งมีชีวิตพวกนี้นะครับเช่นลาเงี้ยมันก็จะมาใช้เอนไซม์ของมันในการย่อยขนมปังนะครับมันก็จะเป็นสีดำๆแบบนี้นะครับในส่วนของ เชื้อรานะครับรวมถึง เห็ดด้วยนะครับเห็ดเห็ดก็จะเป็นในส่วนของ ย่อยซากพืชซากสัตว์พวกเศษซากใบไม้พวกนี้ครับแล้วก็จุลินทรีย์ต่างๆที่ทำให้อาหารนั้น เน่าเสียได้นะครับพวกนี้มันจะทำหน้าที่ในการย่อยซากพืชซากสัตว์ถ้าไม่มีผู้ย่อยสลายอินทรีย์สารนี้นะครับพวกซากศพซากใบไม้อะไรต่างๆมันก็จะกองล้นโลกได้เลยนะครับโอเค ไปต่อนะครับ ห่วงโซ่อาหารครับ วันนี้นะครับมาสเตอร์ก็จะนำเสนอในส่วนของห่วงโซ่อาหารคำว่าห่วงโซ่อาหารคืออะไรนะครับเดี๋ยวเราไปหาคำตอบกันคำว่าห่วงโซ่อาหารก็คือการถ่ายทอดพลังงานนะครับของสิ่งมีชีวิตนะครับเป็นทอดๆหรือจะพูดให้ง่ายๆคือการกินต่อกันเป็นทอดๆอย่างเช่นรูปนี้ครับมีมีต้นข้าวต้นหนึ่งต้นข้าวนะครับเป็นพืชจากนั้นมีตั๊กแตนไปกินต้นข้าวจากนั้นนะครับกบก็กินตั๊กแตนและสุดท้ายนะครับเหยี่ยวก็มากินกบอีกครั้งหนึ่งจะเห็นได้ว่ามันกินต่อกันเป็นทอดๆแบบนี้เราจะเรียกว่าห่วงโซ่อาหารนะครับโอเค ซึ่งเดี๋ยวมาสเตอร์จะ พาไปดูนะครับเกี่ยวกับ คำที่มาสเตอร์ได้บอกไว้ว่าเป็นผู้บริโภคลำดับหนึ่งลำดับสองลำดับสามนั้นมันคืออะไรนะครับโอเค มาดูกันเลยครับผู้บริโภคลำดับ ที่หนึ่งหมายความว่าผู้ที่กินผู้ผลิตเป็นลำดับแรกนะครับ ในห่วงโซ่อาหารนะครับทุกห่วงโซ่นะครับจะต้องมีผู้ผลิตนะครับจะต้องมีผู้ผลิตนะครับผู้ผลิตผู้ผลิตนะครับก็คือผู้ที่สร้างอาหารได้เองส่วนใหญ่เป็นพืชนะครับเพราะพืช ใช้กระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงนะครับในการสร้างอาหาร พืชคือผู้ผลิตนะครับผู้บริโภคลำดับที่หนึ่งคือคนที่กินผู้ผลิตเป็นคนแรกนะครับก็คือ กระต่ายนะครับคือผู้ผลิตผู้บริโภคลำดับที่หนึ่งต่อไปนะครับงูมากินกระต่ายงูก็ได้ชื่อว่าเป็นผู้บริโภคลำดับที่สองต่อไปนะครับ อินทรีหรือเหยี่ยวเนี่ยนะครับมาบริโภคมากินงูนะครับ ก็แสดงว่าเหยี่ยวนี่เป็นผู้บริโภคลำดับที่สามเราจะดูได้ยังไงนะครับว่าใครนั้นกินใครนะครับจะสังเกตเห็นว่านักเรียนจะสังเกตเห็นไหมว่ามันมีลูกศรตรงนี้นะครับ ลูกศรตรงนี้สำคัญนะครับในห่วงโซ่อาหารลูกศรตรงนี้นะครับจะเป็นตัวบ่งบอกว่าใครกินใคร ดูนะครับ จดได้นะครับ ถ้าลูกศรชี้ไปหาใคร แสดงว่าคนนั้นเป็นคนกิน อย่างเช่นนะครับ ลูกศรชี้จากกระต่ายนะหัวลูกศรชี้ไปหาใคร แสดงว่าคนนั้นเป็นคนกิน หัวลูกศรชี้ ไปหางูนะครับ โดยเนี่ยลูกศรมันชี้ออกจากกระต่ายไปหางู โดยหัวลูกศรชี้ไปหางู ก็แสดงว่างูนั้นกินกระต่ายแบบนี้นะครับ ถ้าลูกศรนะครับชี้ออกจากเนี่ยอย่างเช่นตัวอย่างข้อนี้นะครับ ลูกศรชี้ไปหาเหยี่ยว ก็แสดงว่านกเหยี่ยวเนี่ยกินงูครั้งหนึ่งเนี่ยลูกศรเนี่ยมาดูตรงนี้ ลูกศรชี้ออกจากพืชไปหากระต่าย ก็แสดงว่ากระต่ายกินพืชนะครับ สรุปนะครับ ลูกศรชี้ไปหาใครแสดงว่า คนนั้นเป็นคนกินนะครับ คนคนนั้นเป็นคนกินเนาะ ให้จำให้ดีเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาฝึกการเขียนห่วงโซ่อาหารกัน ลูกศรชี้ไปหาใครแสดงว่าคนนั้นเป็นคนกินเนาะ โอเค ไปต่อนะครับ จำได้นะครับ โอเคนะครับ เราจะมาฝึกเขียนห่วงโซ่อาหารกันนะครับ โดยมีบทความให้ข้อสอบก็จะประมาณนี้นะ โอเค ในส่วนของข้อนี้นะครับ ในสวนแห่งหนึ่ง เด็กหญิงแก้วเห็นแมลง กำลังตอมดอกไม้ นะครับ ไม่นานแมลงก็บินไปติดใยแมงมุม แมลงกำลังดิ้นทุรนทุราย แมลงมุมแมงมุมหิวกระหาย รีบวิ่งเข้าไปกินแมลงทันใดนั้น กบตัวหนึ่งก็ตวัดลิ้นกินแมงมุมทันทีทันที จากข้อความข้างต้นเด็กหญิงแก้วสามารถเขียนห่วงโซ่อาหารได้อย่างไร เดี๋ยวเรามาฝึกเขียนห่วงโซ่อาหารกันนะครับ แมลงกำลังตอมดอกไม้แสดงว่า เดี๋ยวก่อนอื่นนะครับ เขียนเขียนก่อนว่ามีสิ่งมีชีวิตไหนเป็นผู้ผลิตครับ เรามาดูว่าสิ่งมีชีวิตที่เป็นผู้ผลิตต้องเป็นพืชใช่ไหม ดังนั้น อ่านมาทั้งหมดมีเป็นพืชอยู่อันเดียวคือดอกไม้ ดังนั้นดอกไม้เป็นผู้ผลิตครับเขียนดอกไม้ก่อน โอเค นะครับ เขียนดอกไม้ ดอกไม้เป็นผู้ผลิต ต่อไปนะครับ ลูกศรชี้ไปหาใครแสดงว่าคนนั้นเป็นคนกิน ดังนั้นเราจะเอาอะไรมาต่อตรงหัวลูกศรตรงนี้มาดู เด็กหญิงแก้วเห็นแมลงกำลังตอมดอกไม้ แสดงว่าแมลงมันกำลังแบบ หาประโยชน์จากดอกไม้อยู่เนาะ มันกำลังเหมือนจะกินน้ำหวานจากดอกไม้นะครับ แสดงว่าดอกไม้โดนแมลงกินนะครับอดอกไม้โดนแมลงกิน มันอาจจะกินดอกก็ได้ หรืออาจจะหาน้ำหวานก็ได้เนาะ โอเค ดอกไม้โดนแมลงกินนะครับ ดอกไม้โดนแมลงกิน จากนั้นนะครับ แมลงโดนใครกินอีกอลองคิดดูครับ ถ้าคนไหนเป็นคนกินลูกศรจะชี้ไปหาเขานะครับอตอนนี้เราเราได้แล้วผู้ผลิตคือดอกไม้นะพืชพืชนะครับดอกไม้เนี่ย โดยลูกศรชี้ไปหาแมลงก็แสดงว่าแมลงกินดอกไม้ มาอ่านโจทย์ต่อครับไม่นานแมลงก็บินไปติดใยแมงมุมตรงนี้นะครับอย่าไปเขียนว่าแมลงโดนใยแมงมุมกินนะนะครับใยแมงมุมไม่ใช่ไม่ใช่สิ่งมีชีวิตนะครับอ่าซึ่งไอตัวที่สร้างใยแมงมุมนั่นแหละคือสิ่งมีชีวิตโอเคนะโอเคไม่นานแมลงก็บินไปติดใยแมงมุมแมลงดิ้นทุรนทุรายแมงมุมผู้หิวกระหายเข้าไปกินแมลงเห็นไหมดังนั้นแมลงถูกใครกินถูกแมงมุมนะครับ แมงมุมนะครับเป็นคนกินแมลงอีกครั้งหนึ่งนะครับ แมงมุมเนาะ โอเค แมงมุมจากนั้นแมงมุมโดนใครกินอีกครับจบยัง ทันใดนั้นเห็นไหมทันใดนั้นกบตัวหนึ่งก็ตวัดลิ้นกินแมงมุมทันทีสุดท้ายแล้ว กบเป็นคนกินนะครับเป็นผู้บริโภคลำดับสุดท้ายนะครับย้ำเรื่องหัวลูกศรนะถ้าชี้ไปหาใครแสดงว่าคนนั้นเป็นคนกินมาสรุปห่วงโซ่อาหารกันครับ ดอกไม้โดนแมลงกินแมลงโดนแมงมุมกินแล้วก็ สุดท้ายนะครับกบก็กินแมงมุมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ดอกไม้เป็นผู้ผลิตนะครับผู้ผลิตดอกไม้เนี่ยเป็นผู้ผลิตส่วนแมลงเป็นผู้บริโภคลำดับที่หนึ่ง แมงมุมเป็นผู้บริโภคลำดับที่สองและกบเป็นผู้บริโภคลำดับที่สามหรือผู้บริโภคลำดับสุดท้ายนั่นเองนะครับ โอเคหวังว่านักเรียนคงจะเข้าใจเนาะโอเคโอเคครับเรามาดูเกี่ยวกับสายใยอาหารกันครับ สายใยอาหารมันก็คือการรวมตัวกันของห่วงโซ่อาหารหลายๆห่วงโซ่เข้าด้วยกันนะครับซึ่งในระบบนิเวศนะครับมันมีการกินกันแบบสัมพันธ์กันเยอะมากเลยนะครับอย่างเช่นอ่ะอันนี้สายใยอาหารตัวเนี้ยมีพืชนะครับหนอนกินพืชจากนั้นหนอนโดนแมงมุมกินแมงมุมโดนนกกินนะครับพืชยังแบบยังมีห่วงโซ่ใหม่เข้ามาเกี่ยวข้องโดยแมลงนั้นกินพืชแล้วก็โดนแมงมุมกินนะครับแล้วก็นกกินแบบนี้ มันมีหลายห่วงโซ่เดี๋ยวเดี๋ยวขอยกตัวอย่างนะครับโดยการ เอาเป็นห่วงโซ่แรกกันก่อนนะครับ ยังยังจำในส่วนของห่วงโซ่อาหารได้นะครับห่วงโซ่อาหารคือการกินกันเป็นทอดๆเดี๋ยวจะมาฝึกดูนะครับว่ามันมีกี่ห่วงโซ่อาหารกัน นะครับในในข้อนี้นะครับ ห่วงโซ่แรกนะครับคือตัวนี้เห็นไหม พืชโดนหนอนกินจากนั้นหนอนก็โดนแมงมุมกินแมงมุมก็โดนนกกินแบบนี้ก็คือหนึ่งห่วงโซ่ได้แล้วคือหนึ่งห่วงโซ่ต่อไปมาดูห่วงโซ่ที่สองห่วงโซ่ที่สองขอขอเป็นข้างล่างนี้แล้วกันพืชโดนเพี้ยกินนะครับเพี้ยโดน เต่าทองกินเต่าทองโดนนกกินอันนี้คือห่วงโซ่ที่สองเห็นไหม สายใยอาหารมันมีมันมีหลายห่วงโซ่นั้นรวมด้วยกันเนี่ยห่วงโซ่แรกที่มาสเตอร์ได้บอกไปนี่คือห่วงโซ่ที่สองนะครับต่อไปเรามาหาห่วงโซ่ที่สามกันห่วงโซ่ที่สามคือตัวนี้ปึ๊บนะครับมานี่นะครับหนึ่งพืชโดนเพี้ยกินเพี้ยโดนแมงมุมกินเห็นไหมลูกศรชี้ไปหาใครคนนั้นเป็นคนกินจากนั้นก็มาหานกเป็นคนกินนี่คือห่วงโซ่ที่สาม โอเคนะ ห่วงโซ่ที่สามครับฝึกดูห่วงโซ่นะเพราะว่าข้อสอบอาจจะถามว่าจากห่วงโซ่จากสายใยอาหารมีทั้งหมดกี่ห่วงโซ่อาหารเราจะมาดูกันว่าเนี่ยสายใยอาหารสายนี้มันมีกี่ห่วงโซ่กันตอนนี้เราได้ไปแล้วสามโอเคเรามาหาห่วงโซ่ที่สี่กันห่วงโซ่ที่สี่คือสายตรงเลยนะพืชโดนแมลงกิน แล้วก็โดนแมงมุมกินแมงมุมก็โดนนกกินอีกครั้งหนึ่งนี่คือห่วงโซ่ที่สี่ ดูเป็นนะโอเคนะครับ ต่อไปมาหาห่วงโซ่ที่ห้ากันมีไหมห่วงโซ่ที่ห้ามีนะครับ พืชโดนหนอนกินจากนั้นหนอนโดนแมลงกินเห็นไหมชี้มาหาแมลงจากนั้นนะครับแมลงก็โดนแมงมุมกินแมงมุมก็โดนนกกินนี่คือห่วงโซ่ที่ ห้านะครับห่วงโซ่ที่ห้า โอเคครับมามีมีอีกห่วงโซ่หนึ่งนะครับที่เรายังไม่ได้ขีดคือห่วงโซ่นี้ พืชโดนแมลงกินนะครับจากนั้นแมลงนั้นโดนนกกินเลยนะครับเห็นไหมมันชี้มาอย่างนี้นะครับลูกศรชี้ไปหาใครคนนั้นเป็นคนกิน นะครับพืชกินพืชโดนแมลงกินแล้วก็แมลงก็โดนนกกินโดยตรงเลยนะครับอันนี้คือห่วงโซ่ที่หกนะครับหมดแล้วนะครับสรุปว่าสายใยอาหารนี้นะครับมีทั้งหมด หกห่วงโซ่นี่เป็นการดูเบื้องต้นเนาะโอเคหวังว่าจะเข้าใจกันนะครับ โอเค อันนี้ก็คือแผนภาพเมื่อกี้นั่นแหละนะครับว่ามันมีคำถามก็จะประมาณนี้สายใยอาหารนี้ประกอบไปด้วยกี่ห่วงโซ่อาหารนะครับเดี๋ยวจะพาทำอีกครั้งหนึ่งเนาะพาทำอีกครั้งหนึ่งกลัวแบบไม่เข้าใจกันมานับห่วงโซ่กันย้ำนะว่าลูกศรชี้ไปหาใคร คนนั้นก็คือคนกินนะเดี๋ยวมาสเตอร์จะเขียนไว้ว่าหัวลูกศรชี้ไปหาใครคนนั้นก็คือคนกิน เขียนไว้ตรงนี้ว่าเป็นคนกินเนาะ โอเคมาดูว่ามันมีกี่ห่วงโซ่อาหารในสายใยอาหารนี้ย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าสายใยอาหารคือห่วงโซ่หลายๆห่วงโซ่มารวมกันมาดูกันก่อนนะครับนี่คือพืชเห็นไหมลำดับแรกจะต้องมีผู้ผลิตเป็นเป็นตัวแรกในในห่วงโซ่อาหารหรือสายใยอาหารทุกอย่างเลยนะครับโอเคมาดูกัน เรานับห่วงโซ่แรกเนาะห่วงโซ่แรกมาสเตอร์ให้ เป็นตรงนี้แล้วกันเป็นสายตรงมาก่อนก็ได้ พืชโดน โดนใครกิน โดนแมลงกินนะครับ จากนั้นแมลงโดนแมงมุมกินนะครับ จากนั้นแมงมุมโดนนกกินนะครับ อันนี้คือ ห่วงโซ่ที่หนึ่ง นะครับ โอเคนะครับ ต่อไปเรามาดูห่วงโซ่ที่สองอ่ะดูดูในส่วนของข้างบนครับ พืชโดนหนอนกินนะครับ จากนั้นหนอนโดนแมลงกิน มาทางนี้ก่อนนะ อ่าโดนโดนแมงมุมกินนะครับ โดนแมงมุมกิน โอเค จากนั้นแมงมุมก็โดนนกกินอีก อันนี้เป็นห่วงโซ่ที่สอง โอเคนะ เรานับจำนวนห่วงโซ่นะ ต่อไปยังดูข้างบนอยู่นะครับ อาจจะเอาข้างบนให้หมดก่อน พืชโดนหนอนกินปึ๊บ จากนั้นหนอนโดนใครกินเนี่ย ลูกศรชี้ลงมา โดนแมลงกินนะครับ แมลงโดน แมงมุมกินนะครับ แมงมุมก็โดนนกกิน อันนี้คือห่วงโซ่อาหารที่สามนะครับ ในสายใยอาหารนี้นะครับ ต่อไปนะครับยังไม่หมดนะ ส่วนบนยังไม่หมด พืชโดนแมลงกิน จากนั้นแมลง โดน นกกินนะครับ เนี่ยเห็นไหมชี้มาหานก ตรงนี้เป็นห่วงโซ่ที่ สี่ นะครับ ห่วงโซ่ที่สี่ ได้สี่ห่วงโซ่แล้วนะครับ ต่อไปมาดูฝั่งของด้านล่างกัน พืชโดนเพี้ยกินปึ๊บ จากนั้นเพี้ยก็โดนเต่าทองกินนะครับ เต่าทองก็สุดท้ายแล้วไปโดน นกกินนะครับ นี่เป็นห่วงโซ่ที่ห้านะครับ มาดูห่วงโซ่สุดท้ายในสายใยอาหารนี้นะนะครับ พืชโดนเพี้ยกินปึ๊บ มานี้เพี้ยโดน แมงมุมกินเห็นไหม จากนั้นแมงมุมก็โดนนกกินสุดท้ายนะครับ อันนี้เป็นห่วงโซ่อาหารลำดับที่หกนั่นเองนะครับ หวังว่าคงจะเข้าใจนะ โอเค เดี๋ยวไปลองทำโจทย์นะครับ แบบฝึกหัดสักข้อหนึ่งนะครับ เดี๋ยวมาสเตอร์จะพาทำโจทย์ โอเคนะครับ โจทย์ข้อนี้นะครับ เขาถามว่า ห่วงโซ่อาหารในนาข้าวแห่งหนึ่งเป็นดังนี้ ต้นข้าว หนู งู นกเขาแมว เรามาตีความหมายของห่วงโซ่อาหารนี้ก่อน ต้นข้าวเป็นผู้ผลิตนะครับ เพราะเป็นพืชนะครับ โดนใครกิน เห็นไหมลูกศรชี้ไปหาใคร คนนั้นเป็นคนกิน โดนหนูกินนะครับ จากนั้นหนูหนูโดนใครกิน งูกินนะครับ นกเขาแมวโดนใครกิน อ๋อ งูโดนใครกินนะครับ งูโดนนกเขาแมวกินนะครับ นกเขาแมวคือนกที่แบบคล้ายๆนกเหยี่ยวครับ อ่า เป็นนกแบบพวกหากิน อ่า ในเวลา อ่า กลางคืนนะครับ พวกนี้นะครับ นกเขาแมวนะครับ โอเค ในระหว่างฤดูทำนา ถ้าชาวนาจับงู ย้ำนะ จับงูในนาข้าวแห่งนี้จนหมดเกลี้ยงเลยนะครับ เหตุการณ์ใดต่อไปนี้มีโอกาสเกิดขึ้นมากที่สุดนะครับ มาดูกัน ช้อยแรกนะครับ หนูเพิ่มจำนวนมากขึ้น ช้อยที่สอง ต้นข้าวเพิ่มจำนวนมากขึ้น ช้อยที่สาม ต้นข้าวถูกหนูทำลายน้อยลง ช้อยที่สี่นกเค้าแมวเพิ่มจำนวนมากขึ้น เขาบอกว่าถ้าจับงูในนาข้าวแห่งนี้จนหมด จนหมดแสดงว่าไม่มีงู นะครับ ไม่มีงู นะครับ จะเกิดอะไรขึ้นนะครับ มาดูหนูเพิ่มจำนวนมากขึ้นจริงไหมนะครับ เรามาดูกัน หนูเพิ่มจำนวนมากขึ้น ถ้าไม่มีงูโอเค แสดงว่ามันไม่มีนักล่าชนิดไหนไปกินหนู ย้ำนะ ดูจากห่วงโซ่อาหารนี้ อย่าคิดเอาเองนะครับ อย่าไปจินตนาการเองว่าไม่มีนักล่าตัวไหนจะกินหนูได้ยังไง ยกตัวอย่างอาจจะเป็น สัตว์ชนิดอื่นเช่นแมวมากินหนูก็ได้ แต่แมวมันไม่มีในห่วงโซ่อาหารนี้นะครับ แมวไม่มีในห่วงโซ่อาหารนี้ ดังนั้นเราเราจะจินตนาการเอาเองนะครับ เราให้ยึดห่วงโซ่ที่โจทย์ให้มาเป็นหลักนะ โอเค โจทย์ให้มาเป็นต้นข้าว หนูงูแล้วก็นกเค้าแมวนะครับ ถ้างูตายหมด หนูจะเพิ่มจำนวนมากขึ้นจริงไหม เมื่อไม่มีงูนะครับ หนูก็จะเพิ่มขึ้นแน่นอนนะครับอ่าเรามาดูข้ออื่นบ้าง อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งฟันธงว่าข้อนี้ถูกนะครับ ต้นข้าวเพิ่มจำนวนมากขึ้น นะครับ ต้นข้าวเพิ่มจำนวนมากขึ้น ถ้างูตายหนูเพิ่ม ต้นข้าวต้องลดนะครับ เพราะหนูกินข้าว กินต้นข้าวเป็นอาหารเนี่ย กินข้าวเป็นอาหารตรงนี้ ถ้าหนูเพิ่มต้นข้าวมันต้องลดลง ถูกต้องไหม ดังนั้นข้อนี้ไม่เกิดขึ้นแน่นอนนะครับ ถ้าว่าต้นข้าวเพิ่มขึ้นเนี่ยไม่ใช่แล้วนะครับ ข้อที่สาม ต้นข้าวถูกหนูทำลายน้อยลงนะครับ ต้นข้าวถูกหนูทำลายน้อยลง จริงไหม ไม่จริงครับ เพราะว่าอะไร เพราะงูตายหนูเพิ่ม หนูเพิ่มขึ้น หนูต้องทำลายต้นข้าวมากขึ้นนะครับ โอเค ข้อสามไม่ใช่นะ มาดูข้อสี่บ้าง นกเค้าแมวเพิ่มจำนวนมากขึ้น ถ้างูตาย นกเค้าแมวมีอาหารกินไหม ในห่วงโซ่อาหารนี้ นกเค้าแมวไม่มีอาหารกินนะครับ ดังนั้นมันต้องอ่าลดลงนะครับ มันต้องลดลงนะ ดังนั้นคำว่าเพิ่มขึ้นเนี่ยไม่ใช่แล้ว นกเค้าแมวเพิ่มเพิ่มขึ้นจึงผิดนะครับ ดังนั้นข้อที่ถูกต้องที่สุดจึงเป็นข้อ ที่หนึ่งครับ หนูเพิ่มจำนวนมากขึ้น หวังว่าจะวิเคราะห์เป็นเนาะ โอเคนะครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องระบบนิเวศนะครับของชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้านะครับ หลังจากนี้นะครับให้นักเรียนสแกนที่ คิว อาร์ Code นะครับ แล้วไปทำแบบฝึกหัดกันนะครับ โอเคสำหรับวันนี้นะครับมาสเตอร์ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ